เช่นไปตั้งชื่อโรคให้กับนายก และทำให้เขาหายไม่ได้ <coughs> วิทยาศาสตร์แต่ไม่สามารถบอกพีเรียดบอกเวลาเวลาได้ นั่นนะครับคือสิ่งหนึ่งนะครับมันจะเกิดขึ้นในสังคมมนุษย์ต่อไปมันจะเป็นกันทั้งโลกใบนี้นะให้ทราบไว้นะครับ เป็นกันทั้งโลกใบนี้นะครับ เนี่ยทำให้เขาหายไม่ได้ นั่นนะครับ <coughs> ถ้าฟรีก็ไม่ว่าอะไรกัน ถ้าจ่ายสตุ้งตังแล้วก็นั่นแหละครับ <coughs> เขาจะ อนาคตผมว่านะในการรักษาเยียวยามนุษย์มันจะเป็นสัญญานะผมว่านะ เห็นบอกว่าเชี่ยวชาญเชี่ยวชาญเนี่ย ผมว่านะความคิดของผมจะเป็นอย่างนั้น ไม่ทราบว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ใช่ไหม ก็คือหน้าที่กับสิทธิไง นะ หน้าที่กับสิทธิ มันจะชัดเจนยิ่งขึ้น หน้าที่ สิทธิเสรีภาพอำนาจ รับผิดรับชอบ รับผิดคือรับผิดรับชอบคือรับชอบอย่าพูดควบคู่กันนะครับ นะ อย่าเป็นศรีธนญชัย ผิดคือผิดชอบคือชอบ ผิดตามเงื่อนไขอะไร ผิดตามเงื่อนไขของกฎกฎหมาย นะ นะต่อไปไม่ใช่แล้วครับผิดตามเงื่อนไขของธรรมชาตินะครับ ความเจ็บปวดเป็นธรรมชาติใช่ไหมครับ หายเจ็บปวดก็คือมันหายทันทีใช่ไหมครับ ถ้าใครก็ตามทำให้หายเจ็บปวด ในธรรมชาติที่ว่าเนี่ย ครับ มันก็จะโอเคโอเคที่ตรงนั้น อยู่ที่ความพึงพอใจระหว่างนายกกับนายขอเท่านั้น ใช่ไหม คนอื่นไม่เกี่ยว นายกกับนายขอ ผู้ให้กับผู้รับ ผู้ต้องการกับผู้ตอบสนองความต้องการ นะโลกใบนี้มันจะปรับไปไหมมันจะเป็น disrupt หรือเปล่าครับ ผมว่ามันจะ disrupt แม้กระทั่งกระบวนการแพทย์นะครับทุกวันนี้ครับ ทุกวันนี้การแพทย์มีการวินิจฉัย โรคนู่นนี่ไม่ใช่ผ่าน เอ ไอ หมดไปแล้วเลยตอนนี้ครับ <laughs> นะ มันไม่ใช่เครื่องตรวจเครื่องวัดไปหมดไปแล้วเลยครับ เอาจริงนะ จ <laughs> ริงๆนะพี่เอ้ย มันใช้เครื่องตรวจเครื่องวัดไปหมดแล้วแม้กระทั่งเลือด เลือดหนึ่งหยดเนี่ย มันจะมีอะไรไม่มีอะไรก็ใช้เครื่องตรวจเครื่องวัดไปหมดแล้ว แพทย์ไม่ต้องไปวินิจฉัยนู่นนี่นั่นแหละครับ นะ ถามว่าวินิจฉัยไปตามเครื่องมือตรวจวัด เอาอยู่ไหมครับทีนี้ครับ พอโถถ้าเอาอยู่มันจะเรื้อรังไปทำไมแล้ว เห็นไหมครับทำไมคิดไม่ได้ของแค่นี้ แพทย์แผนปัจจุบันหรือว่าแผนฝั่งตะวันตก ผมว่ายังไงก็ expire ครับเรื่องนี้ นะหยุดไวรัสโคโรนาไม่ได้เนี่ย expire แน่นอนนะครับ สุดท้ายก็วิชาชีพเดียวกันทะเลาะกันเถียงกันเนี่ยนะครับ นั่นก็เก่งนี่ก็เก่งสถาบันฉันก็เก่งนู่นเก่งสารพัดเก่ง <coughs> นะ เก่งทั้ง